สวัสดีจ้า มา ได้เวลากินข้าวเที่ยงฉันอีกแล้ว <laughs> ข้าวเที่ยงกับสวิตจ้ะ มาเด้อมากินแล้วกัน ห้างเขาเปิดใหม่อยู่ติดบ้าน ผักก็ไม่ค่อยมีก็เลย เดินไปซื้อผักสลัดกับไอ้นี่มา แล้วก็ผักนี่มาต้ม กินกับน้ำพริกน้ำพริกเห็ด แล้วก็อันนี้ปลาร้าขัวโอ้อร่อยมากปลาร้าขัวจักที่พูดยังไงน้องเขาทำอร่อยมากเขาทำปีละครั้งแต่ตอนเนี้ยเขาเริ่ม มันใกล้จะหมดหนาปลาเขาแล้วเนาะเขาก็เลย ให้สั่งเพิ่มอะ ได้มา มีแค่นี้แหละ แล้วก็ไข่ต้มผักต้ม มันก็ไม่ชอบผักต้มเท่าไหร่จ้ะ อืม อืม มันเดี๋ยวช้อนมาจ้าใครเลยฉันก็ได้ กินคนเดียวหรอกเนาะ อืม อร่อย หอม หอมมาก ฉันชอบกินดิบด้วยจ้ะ อย่างกับแป้งด้วย แป้งอะไรก็ได้แป้งข้าวเจ้าแป้งมันแป้งข้าวโพด ว่าบางที แต่ก็เนี่ย มันมีสารพิษอยู่แล้วใช่ป่ะต้องล้าง อืม น้ำพริกเชฉันอร่อยมาก อันนี้หมูทอด ทำไปอะ ต้องตอนนี้เขาจะเริ่มเก็บ มันเลยไม่กี่เดือนที่มาที่มา หวานหวานเผ็ดเลย อร่อย อืม นี่ปลา ปลาขวด ก็ทำไงอร่อยค่ะ อืม แซ่บทุกอย่างแสง อืม วางแอบไว้ ปลาสุโตะ คือ มันชอบมากขาดพริกไม่ได้น้ำพริกกระพัด ขาดไม่ได้เลย วันนี้มันนั่งกินกับพื้น ว่า ไฟ มันเปิดทรงสิแดดมันไม่ออกหลายจ้ะ ดูได้ สถานที่ ข้างล่างจะเป็นทีวี อืม อร่อยทุกอย่าง แค่เนี่ย ข้าวฉันหมดฉันไม่ได้หุงอันนี้ใส่ตู้เย็นไว้ <laughs> จริงต้องตำถั่วแหละจ้ะ พรุ่งนี้จะตำเพราะว่า นางเริ่มไปบ้านเก่าแล้ว เขาจะเริ่มปิดออเดอร์ละเดี๋ยวต้องสั่งไว้ครึ่งโล ทำอีกทีก็หกเดือน ว่าตอนเนี้ย ถ้าเข้าหิมะปลาเปื้ออะไรหากินยากมากน้องไม่ได้ปลาอะไรมากไม่รู้จ้ะ เขาอยู่นานเขาก็รู้ แหล่ง บางคน สั่งหดปลาตะเพียนมาทำผสม ขายดิบขายดีเป็นอย่าง คนมาอยู่ก่อนเขาก็ไม่รู้ทางจ้ะแต่ว่า ฉันก็ไม่รู้ทางก็คือนี่แหละ เปิดขายกับเขางานเลี้ยง เพราะว่า ขยันไม่อดตาย แล้วอยู่นี่รายได้ บอกเลยว่าอืม บางคนทำหกเดือนเท่ากับเงินเดือนเท่าเนี่ย บางคนอ่ะ หกเดือนก็หมื่นสี่หมื่นเนาะ หกเดือนก็หกหมื่นตัวนี้หักภาษีอะไรแล้วเหมือนของฉันเนี่ย ก็แสนแปด แสนแปดแสนเก้า ความแตกต่างมันเยอะ คนไทยเป็นคนที่ฉลาด จะบอกเลยว่า ไม่จำเป็นต้องจบสูง สำคัญที่สุด น้องคน กลับไทยเลยเดือนละสามสี่ครั้งชื่อที่หน้าชื่อแค่ทำกับข้าวใส่กล่องขาย อันได้ราคาไงกล่องหนึ่งก็สองพันกว่า เขาขายแบบแปดร้อยกรัมอะฉันขาย ของฉันเต็มที่สามร้อยสามร้อยหกสิบสามร้อยเจ็ดสิบของเขาไม่แปดร้อยแต่นี่เขาขายเป็นกรัมกล่องละยี่สิบห้าเนี่ยอืม แล้วรอบนึงคนไทยบางคนก็ทำงานเขาไม่มีเวลามานั่งทำหรอกจ้ะเขาเหนื่อยงานกันนี่คือทำทำจริงๆเขาก็สั่งกินเอา สั่งใส่ช่องฟิตไว้แกงเทโพผัดเผ็ดปลาดุก น้ำยาไก่ เออทุกไม่สุกอย่าง มกหม้อ ก็ทำหมด รอบนึงอ่ะ พี่น้องก็ส่งสองแสนให้มาอยู่จ้ะคิดเป็นเงินมันเองอ่ะ จริง ส่งที่สามสิบกล่องอ่ะเขาจะรับออเดอร์แต่ละครั้ง แล้วเขาไปลงของ มันไม่มีเสียของจ้ะ ฉันชอบกินปลาที่โกะ เนี่ยแล้วอีกน้องอีกคนนึงก็ คือ บางคนก็เอาแบบหมอ จุกจิกจุกจิกจากไทยมาขายคนไทยมันก็ชอบของไทยเรานะ ผัวฝรั่งเขาไม่ค่อยบางคนไม่ค่อยมีปัญหา มันก็สั่งหมอสุกี้หมออะไรมา หมอหมูกระทะ มาไว้ ฝรั่งเวลามีคนมีผัวฝรั่งอ่ะกับไทยเขากิน อย่างผัวฉันนี่ชอบสุกี้โอ้ยชอบสุกี้ ชอบมาก สุกี้กับเมี่ยงปลาทู ทำไม่ได้ สามี อืม อืม คือเนี่ย มันหลายวันแล้ว ไข่มันต้มไปกินได้ กินทุกวันให้ได้ด้วยไข่ ไข่ต้มจ้ะ ต้องกินให้ได้ทุกวัน ดีต่อสุขภาพ สมัยก่อนก็เข้าใจผิดนะว่ากินไข่คอเลสเตอรอลสูงมันจะจุกอกไม่ใช่ มีคนอยากลดน้ำหนักกินได้หลาย ฉันเป็นคนไม่ชอบกินไข่ ไข่มากๆไม่อดตายมันถึงไม่กินอ่ะ อยู่นี่กินบ่ <laughs> ซื้อมาตุนไว้พร้อม บางทีมันนึกอยากเนาะ อืม อืม บอกว่า ธรรมดาแค่นี้แหละอร่อย แจ่วเห็ดมันนี่อร่อยมาก คนโคราชอ่ะพวกที่ฉันอยู่ไม่เรียกแจ่วเขาเรียกน้ำพริกเห็ด แต่ส่วนน้องเขยอ่ะ โคราชคือกัน ห่างกันสองโล เขาจะเรียกแจ่ว อืม อร่อยมาก มันขอบคุณทุกอย่าง มันยกมือไหว้ทุกอย่างเลยเนี่ย จริงๆแล้วไม่ขอบคุณ ขอบคุณในใจ พออิ่มเสร็จก็ยกมือไหว้ ทำไม่ได้ทุกอย่าง อยากกินแกงเปื้อใส่เห็ด เพราะ ผักหวาน เดี๋ยวจะไปร้านไทยไปหาผักหวานก่อนจ้ะ อืม หมดละผักสลัด คือมาถุงหนึ่งวันนี้เขาแถม ขนมปัง มาก้อนหนึ่ง <laughs> หลังบ้านเออหน้าบ้าน อันนี้หลังบ้าน อืม ขอบคุณหลายๆ ขอบคุณทุกอย่างเลยผักคึกฉันขอบคุณทุกอย่าง ช้อนเชิญ <laughs> มันติดนี่เป็นนิสัยจ้ะ อะไรก็แล้วแต่ถ้าเองทำบ่อยๆมันจะเป็นอยู่ในนิสัยเองเนาะ มันจะเด้งอัตโนมัติ ปั๊บเลย อีกคำนึง อืมอืม ว่าเป็นเดี๋ยว อืม ได้คำจ้ะเขา <laughs> ไปละไปจริงๆ ขอเป็นได้เลย ไปแล้ว ไม่หรอก หน่อยนะ พัก ขอบคุณ ทุกคอมเมนต์ ทุกไลค์ทุกแชร์ กด ซับสไครบ์กดกระดิ่งให้ฉันนะด้วยจ้ะ จะได้แจ้งเตือนได้เนาะ แล้วก็ขอโทษขออภัยถ้าไม่ถูกอกถูกใจใครหลายๆคน แต่ว่า ขอบคุณที่มาเป็นกำลังใจให้แล้วก็มันสร้างแรงบันดาลใจ มันมีความรู้สึกว่าเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นทุกวัน ก็ เดี๋ยวคลิปหน้าพยายามที่หาอะไรที่อาจจะซ้ำๆไปซ้ำมาจ้ะเนาะ ก็นี่มันจะมีอยู่แค่เนี้ยถ้าอยู่เมืองไทยเองจะสามารถยัง จอกหลอกแจกแหลกไป หาพักหาอะไรตามทุ่งนาอะไรได้เนาะตอนเนี้ยคือซื้ออย่างเดียวเลย ไปก่อนนะจ๊ะ